สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่แม่น้ำแม่แจ่ม อยู่ในเขตของบ้านโปกกะลง ตำบลแม่แดด อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ เรามาดูแถวนี้เป็นเขตอนุรักษ์ปลานะครับ โอ้ ปลาเยอะมาก เขตอนุรักษ์ปลานะครับ ก็แต่ละหมู่บ้านที่อยู่ติดแม่น้ำเขาจะมีเขตอนุรักษ์ปลาทุกที่นะครับ อันนี้เราเดินเที่ยวคลายร้อนนะครับ ดูครับ สุดยอดมากครับ พามาชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้จะมีปลาเยอะนะครับ เพราะเป็นเขตอนุรักษ์ แต่ละจุดที่เป็นเขตอนุรักษ์ก็ปลาก็จะขยายพันธุ์ได้ดีนะครับ ในหมู่บ้านที่อยู่ริมน้ำแม่แจ่มของพี่น้องกะเหรี่ยงก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นจุดอนุรักษ์ปลาทุกที่นะครับ โอ้ สุดยอดบรรยากาศนะครับ อากาศร้อนๆ เรามาเที่ยวชมบรรยากาศ แต่ยังไงไปหาละมันจิกโลนะ มันจิกโลละ ปอสกัดถาสิ แต่ละแกเขียนอนุรักษ์ ညၣ်ဖိနီၤ ညၣ်ဖိရၣ် အံၤ ညၣ်ဖိရၣ်ရၣ် ညၣ်ဖိဖးဒိၣ်ဖးဒိၣ် เขตอนุรักษ์ တစံးတစံးနီၤ လၢအိၣ်လၢ မုၢ်စဲးကျိးနံၤထံး ဒီးဒ်သိး မ့ၢ်ဖးပူထး ပီစကထး မဲၢ်လိထး တစံးတစံး อนุรักษ์ဒၣ်ဝဲမး อนุรักษ์ အကဲเขตอนุรักษ์ ဒ်သိးလၢ อนุรักษ์ ဒၣ်ညၣ်ဖိ ဂုၤထီၣ်ဝဲဒၣ်စ့နီၤ ညၣ်ဖိရၣ်အံၤ ตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำแม่แจ่มนะครับ ปลาเยอะมากนะครับ ให้ถ่ายดูบรรยากาศใกล้ๆ นี่เป็นเขตอนุรักษ์ปลาที่มีปลาเยอะมาก เรามา โอ้โห นี่ เป็นปลาธรรมชาตินะครับ เยอะมาก ညၣ်ဖိရၣ် ညၣ်ဖိရၣ် ညၣ်ဖိလၢ အကဲเขตอนุรักษ์နီၤ ပဟဲကွၢ်ဒီးလီၤနီၤ ပဟဲကွၢ်ဒီးလီၤ ဟဲကွၢ်လၢဟဲကွၢ်ဒီး ခဲကွံဖးဒိၣ်နီၤ ကွံခဲတုၤလၢ ကတၢၢ်စၢ်ဒဲးခီတၢ် အိၣ်လၢထံကျိ ဖး ညၣ်ဖိရၣ်ရၣ်ဒီး ပၢ်တီတီ บรรยากาศสุดยอดละ มันเป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากนะครับ เขตอนุรักษ์ปลาด้วย แต่ถ้าเป็นหน้าฝนนี่คงจะมาไม่ได้นะครับ แต่เป็นหน้าแล้งอย่างนี้บรรยากาศ เราก็เดินตามน้ำแบบสบายนะครับ คลายร้อนด้วยอะไรด้วย ชมบรรยากาศด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเที่ยวข้างบนสักพักหนึ่งนะครับ ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมบรรยากาศ เลยจากจุดนี้ไปสักหน่อยนะครับ ไม่รู้เรามาหลงทางหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ เรามาหลงทาง ต้องไปฝั่งโน้น ตอนนี้เรามาโผล่อีกด้านแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ปลาก็เยอะมากนะครับ ยังเป็นเขตอนุรักษ์ปลานะครับ ชมบรรยากาศ เป็นสายน้ำธรรมชาติ แล้วก็ปลาธรรมชาติ โอ้ สุดยอดบรรยากาศนะครับ โอ้ มุมนี้ก็เงียบสงบมากนะครับ โอ้ ปลาเยอะมาก ดูปลาธรรมชาติ ปลาอนุรักษ์ ปลา ကဲ ပဟဲထီၣ်လၢမုၢ်စ့ကျိ ဖးစ့လံနီၤ, ဒီး ပကဒီး บรรยากาศ လီၤ အကဲ เขตอนุรักษ์ ညၣ်ဖိနီၤ, ပอนุรักษ์ ညၣ်ဖိ ညၣ်ဖိရၣ်နီၤ, ပဟဲထီၣ်လၢဖးစ့ ကွၢ်လီၤတၢ်တုၤတၢ်တုၤနီၤ บรรยากาศ ကဲလၢ บรรยากาศ မုာ်လၢနီၤ, လၢတၢ်ကိၢ်ခါဒီး ထံ အိၣ်ဖဲပဟးစ့နီၤ မ့ၢ်ဟဲလၢတၢ်စူၤခါဟးတစ့ဘၣ်အံၤ, စူၤခါတကျါထံဒိၣ်လီၤ, ဟဲလၢတၢ်ကိၢ်ခါဘၣ်တီန့ၣ် တုၤပစီဒဲးနီၤ. ဟဲငီၢ်ဘၣ်တီန့ၣ် တုၤပစီဒဲး, ကွၢ်ဒီး บรรยากาศ မုာ်လီၤ, ညၣ်ဖိရၣ်ထဲညၣ်ဖိ, ညၣ်ဖိလါ ညၣ်ဖိကွၢ် ညၣ်တလၢကရၢကလီၤ အနုရၣ်ဝဲဒီးအဂုၤထီၣ်နီၤ, အနုရၣ်ဝဲဖးစံး ဖံပီၤဃာ် ပီၤစကထါစံးကထံလၢ အိၣ်ဝဲဒၣ် 1 ကံလိဧါတဲ, ဟဲထီၣ်ခါအံၤ ကၢ်လၢစံးဟဲထီၣ်ဟီတုၤဟဲကအိၣ်လၢ ဘူးလၢကကံလိလံကါ, ဟဲထီၣ်ဟီဖးစံး ကျါ တခွံထံစီလီၤနီၤအံၤ, ထံဖဲတခါအံၤတုၤပစီဒဲးနီၤအံၤ, ဖးစီ, တလၢစီဒဲး, ညၣ်ဖိရၣ်ကဲကွံာ်ဖးစီဖဲတၢ်တီ, ဖဲစီဒီးညၣ်ဖိရၣ်နီၤ တလၢစီဒဲး, တလၢစီဒဲး. ကဲကွံာ်ဖးဒိၣ်တခါနီၤတၢ်, ကဲကွံာ်ဖးဒိၣ်တတီၤ, လၢစီဒဲး บรรยากาศ မုာ်လၢ ညၣ်ဖိ, ကဲပအနုရၣ် မ့ၢ်အလီၢ်ဒ်လဲၣ်ယန့ၣ်, ဖိလီၢ်လဲၣ်လၢညၣ်ဖိဒ်ရၣ်လၢကုထီၣ်ဝဲဒၣ်စ့ ထဲညၣ်ဖိကရၢကလီၤ, စံးပြဲပြဲပြဲ. က့ၤလီၤတၢ်စီလီၤနီၤအံၤ, တုၤစီဒဲးဟီတၢ်, လၢပီၤစကထါ, ဖးစံးဂီၤထံး နံၤထံးနံၤထံးနီၤ, ခိးဖိဒီးပြဲပြဲ. ညၣ်တစံးတစံးမး အနုရၣ်ဝဲတကးဃၢမး ညၣ်ဖိန့ၣ် အဃိဒၣ်လၢပအနုရၣ်လီၤန့ၣ်, ပဟဲကွၢ်ဒီးလီၤတမ့ၢ်ဃၢညၣ်ဖိန့ၣ်, ကီၢ်တၢ်နီတမံၤ, ဟဲကွၢ်ဒီးဝံၤမၤခုၣ်လီၤ မၤဘၣ်လီၤစါကန့ၣ်.
လၢပှၤစဲးခီၣ်ထး လၢထံကျိပူၤန့ၣ် လၢထံကျိစ့ၢ် ခလၢ်အါမ့ၢ်က ဂ့ၤလၢ်လီၤ အီထံကျါ အထုးက့ၤလၢ်လၢ် ဟးလၢမ့ၢ်စ့ၢ်ကျိနီၤ, မ့ၢ်ဟးလၢမ့ၢ်စ့ၢ်ကျိ လၢစူးအနုရၣ် အနုရၣ်ညၣ်ဖိနီၤ, ညၣ်ဖိရၣ် ညၣ်ဖိခဒီခလီ မ့ၢ်ယၤကူတၢ်က့ၤဖံဂ့ၤကၢ် ที่มันเป็นเขตอนุรักษ์ ปลาก็จะขยายพันธุ์ได้ตรงจุดนี้นะครับ ก็ดีเหมือนกันครับ แต่ละหมู่บ้านที่อนุรักษ์ไว้ ก็มาชมบรรยากาศนะครับ นี่เป็นปลาที่อนุรักษ์ เยอะมาก นะครับ ไฟร้อนด้วย ครับ นี่คือที่บ้านปกกะลง จุดอนุรักษ์ปลา